ครับผมขอสวัสดีพี่น้องแฟนเพจบริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมคนเดิมนะครับศิรพงศ์ศักดิ์สิทธิ์จะมารีวิวนะฮะชุดโต๊ะอาหารสวยๆงามๆนะครับ ให้ลูกค้าได้รับชมนะฮะกันสดๆเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับโต๊ะอาหารสไตล์โมเดิร์นพิเศษสุดๆนะฮะวันนี้เราจะมานำเสนอนะครับชุดโต๊ะอาหารนะครับที่มีเก้าอี้ที่มีเท้าแขนนะครับเป็นเก้าอี้ที่นั่งสบายนะครับอีกแบบหนึ่งของทางร้านศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์นะครับตอนนี้นะครับวันนี้เรามีเก้าอี้จะมานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับที่มีเท้าแขนสวยๆงามๆนะครับ ตัวนี้นะครับนั่งสบายทำจากไม้สักทองแท้ๆนะฮะราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับนั่งสบายนะครับ นั่งสบายนะฮะถ้าลูกค้าท่านไหนนะฮะอยากนั่งชิวๆนะฮะกับเพื่อนกับครอบครัวนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับเก้าอี้อีกแบบหนึ่งนะครับผมก็ตัวนี้อยู่ที่ราคา 2,500 บาทนะครับ แล้วต่อมานะครับผมโต๊ะอาหารตัวนี้เรียกว่าโต๊ะอาหารขาตัว V นะฮะตัว V แบบไหนเราจะเรียกตามชื่อเนี่ยจะเรียกตามลักษณะ ของโต๊ะนะครับที่มีเชฟนะฮะบริเวณขาที่เป็นรูปตัว V นะครับตัวนี้ไซส์ 90 ยาวเมตร50 สูง 77 นะฮะราคาอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 8,000 บาทนะฮะแล้วก็เราจะมีนะครับเก้าอี้นะครับที่เป็นลูกนั่งนะฮะอีกตัวหนึ่งนะครับสวยๆงามๆนะครับไว้แถม ไม่แถมนะครับไว้จัดเซตให้กับคุณลูกค้านะครับตัวนี้ไซส์ 40 ยาวเมตร50นะฮะสูง 47 เซนติเมตรนะฮะราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะฮะเดี๋ยวผมยกออกมานะครับเดี๋ยวผมยกออกมาว่านะฮะบริเวณด้านหลังเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับเก้าอี้นะเดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับ เป็นเก้าอี้ยาวอย่างนี้นะครับ 6,500 บาทนะฮะตัวนี้ สวยงามนะครับเดี๋ยวผมยกให้เลยนะฮะ ได้เห็นกันสดๆเลยนะครับว่า เซ็ตของเรานะฮะสวยงามนะฮะตัวนี้อยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ สวยงามนะครับทำจากไม้สักทองไม้สักแท้ๆนะครับเราพร้อมที่จะนำมานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับก็เดี๋ยวมาสรุปกันก่อนว่า ราคาสินค้าราคาเท่าไหร่บ้างตัวนี้เก้าอี้ตัวละ 2,500 บาทนะครับเก้าอี้ยาวที่ผมนั่งเนี่ยราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับโต๊ะนะฮะราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับสนใจนะครับพี่น้องแฟนเพจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ